สวัสดีครับ วันนี้ได้เหรียญพระครูธรรมสารโกวิทนะครับผม เป็นเหรียญทองแดงนะครับ วัดศิลาธรรมิการามจังหวัดขอนแก่นนะครับผม พระครูธรรมสารโกวิทนะครับ ก็เหรียญลักษณะเป็นเหลี่ยมๆทำสวยดีนะครับ เหรียญนี้เปิดไว้ 150 บาทรวมส่งนะครับผม วัดศิลาธรรมิการามนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ออกแบบได้สวยดีนะครับ วัดศิลาธรรมิการามนะครับ ด้านหลังเป็นยันนะครับ ด้านหน้าเป็นองค์พระนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ครับ 150 บาทรวมส่งนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ